ห้าสี่สามสอง action
สวัสดีสวัสดีความสนุกสนานกำลังเกิด มาสนุกกัน ยิ้มให้กันและกัน ลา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  เราแค่นั้นเราไปกันได้ รักและวันเดียวกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นันค่ะ สวย เอ็ก เซ็กซี่
สวัสดีค่ะหงหยกครับ เอ้ย ค่ะ นี่ถ้าไม่ได้มาล่าฝันเนี่ย ว่าจะไปเป็นนักมวย
สวัสดีค่ะ เออเออครับเออชื่อเทมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลง การแสดง หรือว่าเต้น มั่นใจว่าผมทำได้หมดครับ
สวัสดีค่ะ แตงไทยค่ะ
สวัสดีครับตองครับ
แตงไทยชอบร้องเพลงลาลาลา
แตงไทย หนูร้องเพียงอ่ะ โอ้ยไม่รู้เซ็งเลย
อะไรนะ หนูร้องเพี้ยนเหรอ
โอ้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 ไม่เป็นไร เดี๋ยวเทพๆอย่างพี่เนี่ยจะสอนให้เอง มันต้องร้องแบบนี้ ลาลาลา
พอกันเลย
ใครพี่เทม เมื่อวานอ่ะ มันใช่ท่านี้ป่ะ
คุณเห็นรองเท้าผมไหมอ่ะ
แม่ล่ะ อะไรวะ
อ้าวไม่ได้
คุณเห็นรองเท้าผมไหม
ไม่เห็นอะเห็นฝาแฝดไหมอะ
เฮ้ย
เห็นแฝดหรือเปล่า
ไม่เห็นนะไม่เห็น
อะไรอ่ะ
หายไปไหนอ่ะ
ได้เวลาฝาแฝดแล้วสิได้เวลาฝาแฝดแล้วสิ
เออ
Hi, I'm Belle and Nan. We love singing and dancing.
เบลบอกว่าสวัสดีนะฉันชื่อเบลและนี่แนนเราชอบร้องและเต้นมากอ่ะ
สวัสดีครับ ถังเบียร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้อง เรื่องเต้น ยังไงอ่ะ ผมก็เป็นที่หนึ่งเสมอ เฮ้ยผี
ไหนอะผีหนูกลัวผีหลอกอะ
แกนั่นแหละ หลอกฉัน เลิกทำตัวแบบนี้สักทีได้ไหม มันหลอน
หลอนตรงไหนอะ
แต่งตัวอะไรก็ไม่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ โอ๊ย หนูชื่อเนเน่ชอบร้องเพลง ชอบเต้น แต่ไม่เคยประกวดที่ไหนเลย หนู หนูกลัวเวทีอะ
สวัสดีครับ ผมเผินฟ้าครับ ความสามารถในการโดดยางผมอะอยู่ในระดับ professional
อย่างนี้ก็ต้องโดดยางเก่งอะดิ
ของถนัดเลย ขนาดแม่อีชูยังโดดมาแล้ว
โห
หรอ งั้นช่วยกระโดดโชว์พวกเราดูสักรอบหนึ่งสิ
เชอเลย
โดดเลย
เชอ
โดดเลย
ว้าว
อ้าว
อ้าว
อ้าวไหนว่าหนูอีชูได้ไงน่ะ
ครั้งล่าสุดที่ผมโดดยางนั้น ผมใช้สมรรถนะทางร่างกายมากเกินไปหน่อย ปรากฏว่าผมสู้แรงโน้มถ่วงของโลกไม่ไหวทำให้แขนข้างซ้ายของผมตกมากระแทกพื้นอย่างแรง จนเกิดเป็นรอยร้าวจนทุกวันนี้
แล้ว
ตอนนี้ก็เลยโดดยางไม่ได้ I love you สวัสดีครับ ถังครับ ความฝันถังคือการได้เป็นศิลปิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เต้ยค่ะ ความฝันของเต้ยคือการได้เป็นศิลปิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บีมครับ ความฝันของบีมคือการได้เป็นศิลปิน
สวัสดีค่ะ มุกค่ะ ความฝันของมุกคือการได้เป็นนายกค่ะ
เออ แล้วก็อยากเป็นศิลปินด้วยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยรองเท้าฉันหาย
รองเท้าจะหายเหมือนกันเนี่ย
ต้องไป
ต้องมีใครขโมยไปแน่เลย
ไม่รู้จักเก็บให้เป็นที่เป็นทางเอง
นายก็ลองไปตามกลิ่นดูสิ
ซ้ายซ้ายขวาซ้าย
นักล่าฝันทุกคน พร้อมเข้าบ้านแล้วนะครับ อีกสิบวินาทีนับถอยหลัง
ขวา
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีทุกคน ครูชื่อครูต้น เป็นครูใหญ่ของบ้านนักล่าฝันหลังนี้ ครูขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้าน Academy Fantasia บ้านพัฒนาศิลปินที่มีมายาวนานกว่า สิบ ปี
สิบปี ทำไมมันนานจังอะคะครู
นั่นเป็นหน้าที่ของพวกเธอ ที่จะต้องหาคำตอบกันเอาเองว่าทำไมบ้านหลังนี้ถึงอยู่มาถึง สิบ ปี เราจะต้องอยู่ร่วมกันอีก สิบสอง สัปดาห์ ซึ่งครูก็มีกฎระเบียบที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม ดังนี้ ข้อแรก ห้ามติดต่อกับคนนอกบ้าน ห้ามส่งโน้ตให้การห้ามถอดไวเลส ยกเว้นเวลาอาบน้ำกับนอน ห้ามพูดจาหยาบคาย พาดพิงบุคคลภายนอก ห้ามลบหลู่สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ห้ามรับประทานอาหารเหลือ ห้ามเกี่ยงกันล้างจาน ห้ามย้ายห้องนอน ห้ามพกเครื่องมือที่สามารถดูเวลาได้ และที่สำคัญ ห้ามอาบน้ำเกิน ห้า นาที
ไม่มีนาฬิกาจะจับเวลายังไงเนี่ย
ไม่เห็นจะยากเลย ก็นับในใจ หนึ่งถึงสามร้อย เอาสิ ขอให้ทุกคนใช้เวลา สิบสอง สัปดาห์ในบ้านให้คุ้มค่าที่สุด ครูจะคอยจับตาดูพวกเธอทุกคน สวัสดี
เอ้า เฮ้ย นี่มันบ้านนักล่าฝันหรือว่าค่าย
มัวแต่โอ้เอ้กันอยู่ได้ เดี๋ยวครูจะนับ หนึ่งถึงยี่สิบ ถ้าใครยังเก็บของเข้าบ้านไม่เสร็จ จะโดนทำโทษ พรุ่งนี้เราจะเริ่มต้น Class Voice กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด